โอ้เห็นไหมครับ โอ้โหนะฮะ จริงครับ เทลงถังดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ว้าว นี่ครับนี่ผลงานของเรา นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังทำสูตร อันนี้สูตรดักกุ้งใช่ไหม
สูตรดักกุ้ง แบบบ้านๆทั่วไป
อันนี้เราใช้สูตรอะไรฮะ
ใช้ หัวหาร ปลาดุก ลูกปลาดุก
อย่างเดียวเลยไม่ผสมอะไรเลย
อย่างเดียวเลย กับ สูตรจากทางร้านเราคือ ก้อนหิน
ก้อนหินเพื่อ
ให้มันจม
อ๋อ
ไม่ใช่เลยนะให้มันจม นะครับ
นี่นะครับทุกคน ลูกระเบิดเรา
ที่ห่อไว้นี่เพราะว่าไม่ให้หัวหารมันออกไปไหนมันจะได้ไม่ลอยหนีเราด้วย
Nope.
แล้วมันจะลอยน้ำหนีเรา
สู้ไหมคะ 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 อยากกินกุ้งไหม อู้อะไรอยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลัง นู่นนู่น บัว อันนี้เราเตรียม ใช้กี่ชุดฮะวันนี้
4 ชุดครับ
4 ชุด
4 หลังวันนี้ ใช้4หลัง
อันนี้เป็นสูตรนะฮะไม่ลับนะฮะ สูตรไม่ลับ
นี่นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับต้องใช้ก้อนหินครับผม
หินนะครับ หินต้องเป็นแบบฟอสซิลนะครับอายุต้อง หลายปีนะครับ
หลายปีครับ
หินใหม่ๆใช้ไม่ได้นะครับไม่ติด
กินไม่ใหม่มันไม่มีกลิ่น มันไม่มีสูตรตายตัวแล้วครับดักกุ้งมันแล้วแต่ ใครจะเอาอะไรใส่เข้าไปบางคนก็ใช้ปลาร้าก็มี ลำคั่วก็ได้ ไม่มีสูตรตายตัว แล้วก็ว่าทริคใครทริคมัน
ไหนลอง
ของเราก็เอาแบบบ้านๆนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
นี่นะฮะอุปกรณ์เราที่เราดักชุดแรกไป ได้พอได้เต้นนะฮะ ทางดูซิ เราจะทำการ ใส่เหยื่อแล้วเราก็จะไปวางกันนะครับแล้วจะพาทุกคนไปดูผลลัพธ์ด้วยนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปดักกุ้งกันนะครับสำหรับวันนี้ วางกับดักไว้ก่อน ว่า สูตรของเรานะฮะ สูตรอาหารปลา จะเข้าดีไหมนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนก็ติดตามดูนะครับถ้าได้ผลก็ นำไปใช้ได้นะครับ หาอยู่หากินครับ เนี่ยอันนี้ใส่เหยื่อยัง
จังเลยเดี๋ยวเลย
อันนี้นะครับไหนขอดู อันนี้เป็นเหยื่อนะครับ ที่เราจะทำมา ล่อซื้อนะครับ อีกสองหลังไป ดูกันนะครับ
วันนี้ก็ มา ดูสีดักกุ้งเนาะ พอดีมันดักไว้เมื่อวานไม่ได้ถ่ายตอนดักนะครับ <laughs> เห็นไหมครับเห็นสองอัน <laughs> ครับอันนี้ไม้ใหม่ครับเป็นนา น้ำท่วมครับมัน อะไรไม่ได้เราก็เลย มาดักกุ้งกัน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ อยู่กับผมนะครับพ่อบ้านทำกินเหมือนเดิม <laughs> ไงครับ นี่ครับ มีอะไรไหมเอ่ย โอ้ เห็นครับทุกคน กุ้งนะฮะกะ ปลาซิวครับปลาซิวโอ้ยกุ้งเยอะนะครับนี่ กุ้งนาเจ้านี่กุ้งเยอะจริงๆเลย โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับโอ้กุ้งเยอะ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  จริงเยอะจริง นี่เป็นถุงอาหารของเรานะฮะ จิ๊บ นะครับเดี๋ยว ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ว้าว มีอะไรนะครับชีวิตบ้านๆเนาะนี่เห็นไหม มีแต่กุ้งสวยๆเลยครับ เป็นยังไงเอ่ย ว้าว ดูครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับโอ้โห เห็นไหมครับนี่โอ้โห เยอะมากครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆ สุดยอดครับ โหเห็นไหมครับ โอ้โหนะฮะ สุดจริงครับ ที่ลงทำนะครับนี่ผลงานของเรา นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ ครับติดตามชมเนาะเดี๋ยว เจอกันที่บ้านครับจากที่เรา ไปดูกับดักกุ้งมาจ๋ามาหมอไหนลูกไหนพ่อหมอ มีพ่อหมอด้วย นี่ครับหลังจากที่เราไป ดูที่ดักกุ้งเรามาเนาะเราก็จะมาเลือกสิ่งที่เราไม่กินนะครับออกพวกหอยพวก เศษวัชพืชโนได้เยอะมากครับวันนี้ สุดยอดครับ นี่ก็ได้เยอะมาก ไหนไหนไหนหนูไหนไหนป้าหมอไหนไหนลูกป้าหมออยู่ไหน
ป้าหมอดู
อยู่ในถังเหรอ โอ้ ครับเราก็จะเลือกกุ้งออก แบบนี้นะฮะ เศษหญ้าเศษอะไรเราก็ไม่เอาเนาะหอยเหยเราก็ไม่เอาครับ นี่เราได้เยอะอยู่ครับ ว้าว โอ้โหนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับอาหารเรา <laughs> สุดยอดครับ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บกุ้งก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ